สวัสดีครับพี่น้องชาวทาสแมวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอมวยคู่เอกนะครับ ศึกชิงบัลลังก์กองแมวทำเลทองนะครับ นะครับ มุมขาวนะครับ พี่ฟองนมศิษย์ขาวมณี มุมดำนะครับ พี่แบล็คคอฟฟี่ศิษย์โกญจานะครับ เรามารับชมได้เลย นะครับ พี่ฟองครับ ยับไปยับยับยับใส่หน้าพี่แบล็คไปหนึ่งที พี่แบล็คก็จดจดจ้องจ้องนะครับ หาจังหวะนะครับ พี่ฟองกัดหูไปหนึ่งที โอ้โห จังหวะนี้พี่แบล็คถึงกับผวาไปนะครับ พี่แบล็คพี่แบล็คต้องถอยออกมาก่อนนะครับ จังหวะนี้ พี่แบล็คได้แต่หยั่งเชิงนะครับ ส่วนพี่ฟองก็ยับไปยับไปยับไปกัดหูไปอีกหนึ่งที กัดหูไปหนึ่งที โอ้โห พี่แบล็คทำยังไง พี่แบล็คต้องถอยออกมาครับ ตั้งหลักก่อนครับ จังหวะนี้พี่แบล็ค เอาครับ ค่อยๆย่างก้าวเข้าไป พี่ฟองก็จดจดจ้องจ้องตามไม่กระพริบนะครับ หน้าดุมากครับ จังหวะนี้ พี่แบล็คก็ได้แต่มอง โดนพี่ฟองสวนไปตบไปอีกหนึ่งที ตบไปอีกสองที โอ้โห โอ้โห พี่แบล็ค พี่แบล็คพยายามจะคุกวงในแต่เข้าไม่ได้ครับ พี่ฟองเอาตีนยันไว้นะครับ โอ้โห โอ้พี่ฟองจะกัดหู ใจเย็นพี่ฟอง ฟองกัดหู โอ้โห พี่แบล็คก็เข้าไม่ได้ครับ พี่แบล็คจะคุกวงในอย่างเดียวครับ โอ้โห เห็นขาวๆแล้วใจมันสั่นเหลือเกินพี่แบล็คบอก อื้อหือ แต่คุกวงใน ใจเย็น ใจเย็น พี่ฟอง พี่ฟองเริ่มผวาครับ พี่แบล็คเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ จังหวะนี้ พี่แบล็คก็ยังคงหยั่งเชิงอยู่นะครับ ไม่กล้าเข้าไปนะครับ โอ้พี่ฟองตบสวนกลับมานะครับ พี่ฟองดุเหลือเกิน เอะอะกัดหู เอะอะกัดหูนะครับ จังหวะนี้ เอาละครับ พี่แบล็คขยับเข้ามาแล้ว พี่แบล็คเข้ามาใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้โอ้ตบคุกวงในพี่ฟองไม่แล้ว พี่ฟองไปเอาพลิกกัดหู โอ้โห กัดหูครับ ตอนนี้พี่แบล็คกัด พี่แบล็ค พี่แบล็คกัดหู พี่ฟองกัดหู โอ้โห ใจเย็น โอ้ ตอนนี้พี่ฟองไม่ไหว พี่ฟองกระโดดหนีไปก่อนแล้ว พี่แบล็คตามไป พี่แบล็คตาม โอ้ พี่ฟอง พี่แบล็คตามมา โอ้โห พี่ฟอง โอ้โห ลุงตุงนังแล้วตอนนี้ โอ้โห ฟัดฟัดฟัดขึ้นไปฟัดมา โอ้โห อ๋อ สุดท้ายครับ พี่ฟองครับไม่ไหวครับ ทนพี่แบล็คไม่ไหวครับ อื้อหือ ต้องถอยลงมาชั้นล่างครับ ส่วนพี่แบล็ค น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปครับในเกมวันนี้นะครับ อื้อหือ สบายแล้วพี่แบล็ค ขู่เด็กเตะหมาตบผู้หญิง โอ้โห เก่งจริงๆครับพี่แบล็ค ศิษย์โกญจา นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ มวยคู่เอกนะครับ พี่แบล็คนะครับ ศิษย์โกญจาเป็นฝ่ายชนะเลิศไปนะครับผม